สวัสดีครับ Walking History คลิปเรื่องรอยพระพุทธบาทวัดขนอนใต้นี้ ดำเนินมาจนถึงตอนที่ 3 ตอนที่ 3 นี้เป็นตอนที่จะอภิปรายเคลียร์ประเด็นที่เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนแรก คือประเด็นปัญหาที่ว่ารอยพระพุทธบาทจำลองวัดขนอนใต้ มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศจริงหรือไม่ ความสำคัญของรอยพระบาทนี้ทั้งต่อท้องถิ่นย่านบางปะอิน ตลอดจนคติความเชื่อ รูปสัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในรอยพระบาทนี้ สะท้อนอะไร มีความหมายและความสำคัญอย่างไร ลองชมกันดูนะครับ
ฝั่งทางนี้ลงไปตามคลองนะครับผมทางหลังจากสะพานไปเนี่ยนะครับ มันจะมีจุดบรรจบกันระหว่าง คลองบ้านกรดกับ คลองบ้านโพนะครับผมรวมกันแล้วก็ไปออกตรงแม่น้ำเจ้าพระยาแถววังบางปะอินทางนู้นนะครับผม แล้วก็ ทางด้านหลังทางด้านนี้นะครับถัดมาตรงขึ้นไปนี่ก็จะไปถึง คลองสวนภูคลองบ้านบาทนะครับทางด้านเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ ไปไหนกันครับเนี่ย อ๋อวัดขนอนเหนือนะครับ อ๋อ ตากับยายพายเรือไปวัด นะครับผม สำหรับบริเวณที่เป็น จุดบรรจบกันข้างล่างนะครับผม ถัดจากใต้สะพานที่เห็นเป็นเรือนไทย นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป นะครับเรือนไทยหลังคาแดงนั่นนะครับผม ถัดนั่นไปหน่อยหนึ่งมันจะเป็นแหลม เป็นจุดบรรจบกันระหว่าง แม่น้ำไม่ใช่โทษทีครับคลองบ้านโพกับ เส้นนี้ก็คือคลองบ้านกรดนะครับผม บริเวณนั้นแหละนะครับผมตรงบริเวณเรือนไทยนั่นแหละนะครับ น่าจะเป็นที่ตั้งเดิมของด่านขนอนบางกรดนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้เป็น เส้นทางซึ่ง ถ้าไม่มีด่านขนอนเนี่ย นะครับเขาจะสามารถที่จะออกไป นครนายกตามเส้นทาง คลองบ้านโพไปทางด้านนู้นไปทางทิศตะวันออกได้นะครับเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับในการไปหัวเมืองตะวันออกโดยไม่ผ่านเกาะเมืองอยุธยานั่นเองเป็นทางเลี่ยงเมืองนั่นเองนะครับสำหรับสมัยก่อนนะครับผมดังนั้นอยุธยาก็เลยจำเป็นจะต้องมีด่านขนอนสำหรับเก็บภาษี เก็บส่วยสาอากรคนแล่นเรือผ่านไปมานะครับผมในบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ บริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นคลองที่แนวคลองที่สัมพันธ์กับ คลอง บ้านบาทคลองสวนภูซึ่งเป็น แม่น้ำป่าสักสายเก่า นะครับผมดังนั้น ก็เลยมีความเชื่อนะครับมีอีกทฤษฎีหนึ่งว่า ด่านขนอนตรงนี้คือด่านขนอนดั้งเดิมของยุคสมัยที่เรียกว่าอโยธยา นะครับคือยุคก่อนพระเจ้ารามาธิบดีจะสถาปนากรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งเดิมศูนย์กลางของอยุธยาในช่วงนั้นจะอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสักนะครับแถวๆวัดเดิม วัดอโยธยา วัดใหญ่ชัยมงคลอะไรไปทางด้านโน้นนะครับผม แต่เมื่อพิจารณา ร่องรอยหลักฐานทางพยานวัตถุแล้วเนี่ยนะครับก็ ไม่มีอะไรยืนยันได้นะครับว่าเป็นด่านขนอนที่เก่าแก่ถึงขนาดนั้นนะครับผม ยกเว้นแต่สภาพของภูมิศาสตร์แม่น้ำลำคลองที่สัมพันธ์กันเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับประเด็น ว่า รอยพระพุทธบาทสี่รอยที่วัดขนอนใต้เนี่ย คือรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่ที่สุด แบบสำริดสี่รอยเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จริงหรือไม่ นะครับ ไม่มีวิธีอื่นที่จะทราบได้นอกจากวัดดู นะครับผม ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า แม้ว่าจะมีตำนาน ว่าไป จำลอง มาจากแม่ริมเชียงใหม่ แล้วก็มีเรื่องของ หญิงชาวเมืองลับแลอะไรทำนองเนี้ยนะครับมาช่วยหลอมมาช่วยอะไรแล้วก็หายลับไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับ แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่า อย่างที่ผมอธิบายไว้แล้วก็คือว่า ลายมงคลในนั้น นะครับ แล้วก็ลายรอบๆตัวรอยพระพุทธบาทเนี่ย แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับรอยพระพุทธบาทที่แม่ริมเชียงใหม่เลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับยังไงซะนะครับก็จะต้องมีการแอพพลายเข้ากับ รสนิยมค่านิยมของคนในท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่อย่างไรก็ตาม นะครับสิ่งซึ่งเป็นการถือว่าเป็นการจำลองพระพุทธบาทโยนก ปุเรที่ เชียงใหม่แน่นอนก็คือการที่ มีสี่รอยและก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกัน ทีนี้ ขนาดเนี่ย นะครับ ในกรณีของแม่ริมเชียงใหม่เนี่ย นะครับ มีความยาวอยู่ที่12 ศอก12 ศอกก็ประมาณ6 เมตรนะครับ มันฟิกอยู่โดยนัยยะ นะครับถ้าเป็นของจำลอง ที่นั่นก็จะต้องมีขนาดประมาณเนี้ย16ไม่ใช่โทษทีครับ12 ศอก ทีนี้ว่า มาตราส่วนในการวัดของคนสมัยก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมันไม่เท่ากันส่วนใหญ่ มันก็เป็นการกะ มันไม่มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพพอ นะครับในการที่จะทำให้มีขนาดเป๊ะเท่ากัน นะครับผม แล้วก็ รอยพระพุทธบาทแม่ริมเชียงใหม่ภายหลังก็มีการซ่อมด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ความเชื่อที่ว่าที่นี่คือรอยใหญ่ที่สุด ก็ น่าจะเกิดจากการที่เทียบระหว่างที่นี่กับที่เชียงใหม่นั่นแหละนะครับผม นะครับคือทำใหญ่กว่าเชียงใหม่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับผม โดยกำหนด ขนาดคร่าวๆคือ12 ศอก แต่ทีนี้ว่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวแล้วก็ไม่ใช่ที่แรก ที่มีการ จำลองหรืออ้างว่าจำลองพระพุทธบาทโยนกกุเรที่เชียงใหม่ลงมาภาคกลางนะครับ ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าที่เนี่ย นะครับ ก็มีเช่นที่ปราสาทนครหลวง นะครับ จำได้ไหมครับคลิปแรกที่ผม นำเสนอเรื่องของ พุทธบาท สร้างโดยสามัญชนคือตาประขาวปิ่น ที่ปราสาทนครหลวง สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1นะครับผม และก็มีอีกหลายที่นะครับที่เป็นการจำลอง นะครับเช่นสมัยรัชกาลที่ 2ก็ จะไปดูได้ที่อัมพวา นะครับผม แล้วก็ สมัยรัชกาลที่ 3ก็มีที่อัมพวาอีกเช่นกันนะครับ และรวมถึงมีที่จันทบุรี แล้วก็ พอสมัยรัชกาลที่ 4ก็ การทำหรือจำลองรอยพระพุทธบาทสี่รอยมัน drop ลง ชั่ว ขณะนะครับ แล้วมันจะมาบูมอีกครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5นะครับ ทีนี้ว่า นอกจากที่นี่แล้วยังมีที่อื่นอีกที่จำลองดังนั้นก็ตามที่ผมเคยวัดไว้แล้วก็โน้ตเอาไว้นะครับ ก็จะพบว่า ตามนี้นะครับสำหรับที่นี่นะครับผมเคยวัดได้ นะครับ อยู่ที่ สำหรับวัดขนอนใต้เนี่ยนะครับผมมีความยาวอยู่ที่ 5.88 เมตรคือ5เมตร88เซนติเมตรนะครับผม กว้าง 2.2 เมตร สูงจากฐานศอกหนึ่งก็ตรงนะครับ1เมตรนะครับ สูงจากฐานข้างล่างโบสถ์ขึ้นมาด้านบนสุด นะครับ อยู่ที่1เมตรนะครับ และก่อนหน้านี้ มันยังมีอีกที่หนึ่งที่มีขนาดใกล้เคียงกัน นะครับผมก็เคยไปวัดมานะครับอย่างเช่น วัดทองย้อยที่นครนายกนะครับ วัดทองย้อยนี่มีขนาดอยู่ที่ ยาว 6.2 เมตรนะครับ 6.2 เมตร กว้าง 2.1 เมตร สูง 1 เมตรเท่ากันเลย นะครับผม คือมีความสูงเท่ากันแต่ มีขนาดความยาว มากกว่าวัดขนอนใต้ครับ วัดทองย้อยมีขนาด ต้องถือว่าเมื่อดู มวลรวมแล้วเนี่ย คือต้องมองอย่างนี้ครับคือต้องมองแค่ความกว้างกับความยาวมันมองจากความสูงจากฐานขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าถ้ามองอย่างนั้น ไอ้ รอยพระพุทธบาทไอ้พวกที่อยู่ตาม รอยธรรมชาติเนี่ยที่พวกอยู่ตามภูเขาพวกอยู่ตามก้อนหินเนี่ยจะได้เปรียบจะกินขาดเลยนะครับผมเช่น ที่สระบุรี หรือที่ต่างๆเนี่ยนะครับผมหรือเขาคิชฌกูฏอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลย จะต้อง วัดตัดสินจากตรงนั้นไม่ได้นะครับมันก็เลยได้แค่ความกว้างความยาวทีนี้พอดูความกว้างความยาวที่ปราสาทนครหลวงที่มีขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับได้เท่าไหร่ ขนาดความยาวของรอยพระพุทธบาทสี่รอยที่ปราสาทนครหลวงอยู่ที่ 6.30 เมตรนั่นแหละครับผม นะครับ กว้าง 3.29 เมตรนะครับสูงจากฐาน 41 เซนติเมตร เรียงลำดับตามนี้นะครับ รอยพระพุทธบาทสี่รอยสำริดที่มีขนาด ใหญ่ที่สุดกว้างที่สุด ยาวที่สุด ต้องถือว่าคือรอยพระพุทธบาท ที่ปราสาทนครหลวงนะครับสร้างโดยตาประขาวปิ่นในปี 2352 นะครับในสมัยรัชกาลที่ 1 เป็นปีสุดท้ายในรัชกาลที่ 1 นะครับ อันดับที่ 2 คือวัดทองย้อยนะครับคือมีขนาดยาวกว่ามากกว่า นะครับผม ยาวมากกว่าอยู่ที่ 6.2 เมตรเลยนะครับผม และ ในขณะที่วัดขนอนใต้ยาวอยู่ที่ 5.88 เมตรนะครับผม ดังนั้น วัดขนอนใต้คืออันดับ 3 ครับ และในส่วนของลวดลายเนี่ย กรณีของวัดทองย้อยเนี่ยลวดลายเหมือนกันเลย นะครับแต่วัดทองย้อยสร้างก่อนนะครับ วัดทองย้อยสร้างเสร็จเมื่อปีสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2445 ในขณะที่วัดขนอนใต้สร้างเสร็จในปี 2450 ก่อนวัดขนอนใต้อยู่ 5 ปี และที่น่าสนใจก็คือที่สำคัญก็คือวัดกรณีของวัดขนอนวัดทองย้อย นะครับ กรณีวัดทองย้อยเนี่ย มีจารึกไว้ครับ จารึกระบุนอกจากระบุปีที่สร้าง แล้วเนี่ย เขายังบอกด้วยว่า ได้ไปจ้างช่างชาวจีนมา ทำนะครับผม ไม่ได้ไปขึ้นไปที่เชียงใหม่หรือไปไหนไปจำลองมาจากที่ไหน ไม่ได้พูดแบบนั้น นะครับแต่ จารึกของวัดทองย้อยบอกว่า พระพุทธบาท ของเขาเนี่ยซึ่งมันแบบเดียวกันเป๊ะเลยแล้วสร้างมาก่อนวัดขนอนใต้อีกเนี่ย เป็นรอยพระพุทธบาทที่เขารวบรวมเงิน จาก ชาวบ้านแล้วก็ขุนนางท้องถิ่นนะครับรวมเงินกันแล้วก็ไปจ้าง ช่าง ชาวจีน นะครับจำนวนเป็นเงิน68ช่าง นะครับผม ก็แสดงว่า รูปแบบลักษณะของรอยพระพุทธบาทแบบเนี้ยนะครับมันเป็นแบบที่เกิดจาก งานช่างที่มีแพทเทิร์นเดียวกัน นั่นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นของที่ร่วมสมัยกันได้นะครับผมคือระยะเวลาสร้างกันห่างกันอยู่5 ปีเนี่ย มัน ไม่มีนัยยะอะไรมากมายนะครับผมมันไม่ใช่แบบระหว่างสมัย Ayutthaya กับสมัยกรุงเทพ หรือสมัยทวากับเขมรอะไรเงี้ยมันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับ และก็น่าเชื่อว่า ของที่นี่เองก็ น่าจะเป็นผลงานของช่างชาวจีนเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าภายหลังเนี่ยความทรงจำตรงนี้มันหายไปแล้วก็ มามีเรื่องเล่าตำนานกันนะครับ เกี่ยวกับขึ้นไปภาคเหนือแล้วก็ เกี่ยวกับการธุดงค์ไปภาคเหนือแล้วก็ ไปเจอนางลับแลอะไรเงี้ยนะครับทำไมพระภิกษุจะต้อง มีนิมิตฝันถึงผู้หญิงด้วยก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่รอยพระพุทธบาทที่ มีขนาด ใหญ่ที่สุดแต่ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้นะครับ มันยังคง สำคัญ และสะท้อนยุคสมัยที่ มันถือกำเนิดขึ้นมาได้ดีที่สุด นะครับผมคือมีลวดลายที่ สวยงามและก็สมบูรณ์ที่สุด นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นเดียวกัน เมื่อเทียบกับวัดขนอนใต้เมื่อเทียบกับวัดทองย้อย หรือวัดอื่นๆเนี่ยในรุ่นเดียวกันเนี่ย ที่นี่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดครับเห็นลวดลายต่างๆชัดเจน นะครับผม แล้วก็สามารถนำไปเป็นแบบ ในการกำหนดอายุ ของที่อื่นได้นะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันสะท้อนยุคสมัยตรงที่ว่า มีการนำเอา เครื่องสูงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย มาอยู่ในรอยพระพุทธบาทและเข้ามาเปลี่ยนลายมงคล108นะครับไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญของรอยพระพุทธบาทที่นี่นะครับ ขนาดไม่สำคัญหรอกครับ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ นะครับ เราไม่ควรต้องมีปัญหากับเรื่องขนาดครับ มันมีความสำคัญหรือไม่ มันสามารถที่จะมีความสำคัญในแง่อื่นๆได้ นะครับผม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญในรอยพระพุทธบาทจริงๆเนี่ยต้องยกให้ลวดลายครับเพราะลวดลายจะสะท้อนยุคสมัย ลวดลายจะเป็นสิ่งซึ่งบ่งบอกความสวยงามลวดลายจะเป็นสิ่งซึ่งสะท้อนเรื่องของจินตนาการแผนที่ภพภูมิต่างๆของคนในยุคสมัย ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ลวดลายจะเป็นสิ่งบ่งบอกแล้วก็ลวดลายจะเป็นสิ่งซึ่งโน้มนำมาสู่ศรัทธาของผู้คน นะครับแล้วก็ลวดลายจะเป็น เครื่องหมายสำคัญอันหนึ่งนะครับ สำหรับพุทธศาสนานะครับแล้วก็สำหรับสังคมไทย นะครับผม